ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเอ่อน้องทีนะครับจากช่องขอทีเดียว เออวันนี้เนี่ยเพื่อนจินดาโทรมาตามผมนะให้มาเอ่อมาเที่ยวหาแม่น้องพัดนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็มาถึงที่ไร่ไร่ของเอ่อเพื่อนจินดานะ ก็เป็นบรรยากาศในไร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะตามไปนะตอนนี้ร้อนมากเลยโอเค ก็ก็นี่ก็จะเป็นทางเอ่อจะไปที่ห้วยนะครับ ผมจะตามหาจินดาก่อน ไม่รู้จินดาอยู่ที่ไหนนะ มีต้นไม้ใหญ่ อืม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในไร่นะ นี่ก็คือพิมพ์เสน พิมพ์เสน นี่คือเป็นพิมพ์เสนนะ นี่เป็นมะเขือพวงนะออกดอกแล้วอ่ะ น่าจะได้กินลูกอ่ากินลูกมันแล้วนะ นี่เป็นพิมพ์เสน นี่ก็ร่มเย็น ร่มร่มเย็นร่มไทรนะ นี่มะละกอนะ นี่ก็คือบรรยากาศในไร่นะฮะ นี่ เขียวเขียวนะในป่านี่ไม่ค่อยเขียวเท่านี้นะ <laughs> ตรงนี้เขียวกว่าเยอะเลย นี่ มะเขือพวงเต็มไปหมดเลย แล้วก็จะเป็น ต้นมะละกอนะฮะ ร้อนอ่ะขออยู่ร่มๆนะ นี่ นี่ก็เป็นสภาพแบบในไร่เลยนะฮะ ร้อนนะกินน้ำนะ เอ่อพี่วินเพื่อนดูบรรยากาศในไร่เป็นไงบ้างฮะ เออเดี๋ยวผมขอบอกนะพิมเสนนี่ก็จะเป็นที่เอ่อเขาเอามาทำพวกยาดมยาดมนะ ถ้าดม จะมีกลิ่นนะ หอมนะ นี่ก็จะเป็นพริกขี้หนู อืม โอ้ลมเป่าเย็นอ่อนๆเย็นดี เมื่อกี้ตอนมาเนี่ยคือร้อนร้อนมากเลยครับ อืม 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 ก็ผมพาลงไปดูที่ห้วยนะ พาลงไปดูที่ห้วย โอ้มะละกอลูกบักเอกเลยฮะ บักเอกบักเอกเลย ลูกเบลเลอร์เลย อืม มะละกอฮอลแลนด์เหรอ ดูเหมือนน่าจะใช่นะ แต่นี่น่าจะเป็นแบบมันโดนไวรัสเกิดเป็นกลายพันธุ์นะ ใหญ่มาก ไม่ใช่มะละกอแขกมั้งน่าจะฮอลแลนด์นี่แหละ ผมเคยทำไร่มะละกออยู่นะ <laughs> อาจจะใช่นะจากที่ผมเคยเคยสัมผัสเคยเจอมา ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมเนี่ย โอ้นั่นไงห้วย ห้วยนะ ก็ อ๋ออยู่นี่เหรอ อ๋อนี่ก็เจอเออเพื่อนๆอยู่ที่นี่นะ ก็ตามหาอยู่เนี่ยจะพาเพื่อนเออพี่ๆเพื่อนๆมาดูห้วยหน่อยน้ำเย็นนะเนี่ย
สวัสดีกล้องนะครับ
อ๋อสวัสดีครับน้องทีนะครับผม
ผมนี่เลย
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
ทันทีมาสมทบด้วยหนึ่งคนนะครับผม
ครับผมก็มาดูบรรยากาศในไร่นะ เอ่อมีต้นมะละกอมีต้นพิมเสนแล้วก็มะเขือพวงนะ ก็เย็นมากเลยเขียวตามากแต่ในป่านี่มันแห้งนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมไปดูน้ำแป๊บนะ
ได้เลย
<laughs> นี่ก็จะเป็นไก่ ไก่ใครก็ไม่รู้นะ ต้มยำเลยดีไหม มาดูน้ำนี่ก็เจอน้องข้าวโพดนะ เออ ล้างเออกำลังล้าง
รถใหญ่
ล้างถ้วย ครับ นี่ก็จะเป็น เหมือนเออฝายทดน้ำนะใช้หินกั้นน้ำนะเอาไว้นะ นี่ก็จะเป็น ห้วยห้วยลำพาชีนะเอ่อชื่อเสียงของห้วยเราเนี่ยเป็นห้วยลำพาชีนะ อืม เย็นมาก นี่คือห้วยลำพาชี ของเอ่ออำเภอสวนผึ้งนะครับ เอ่อส่วนเราเนี่ยเราอยู่ต้นต้นน้ำนะ ก็นี่ก็จะเป็นผักแว่นนะครับ มีผักแว่นเอ่อขอบอกได้เลยนะถ้าเอาไปกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากแล้วก็ เอาไปดองเนี่ยอร่อยมากนะฮะผมชอบกินนะว่าถ้าถ้าเป็นแบบดองนะชอบกินมากๆเลย <coughs> นี่ก็จะเป็นอ๋อสวยงามมากเลยนะผักตบชวานะดอกมันออกแล้วนะสวยมากเลย สวยนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ อืม นี่ก็จะมีเอ่อพี่ๆเพื่อนๆนะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็เอ่อมีจินดา มีน้องมอส แล้วก็มีน้องข้าวโพด แล้วก็มีแม่น้องพัดแล้วก็เอ่อน้องสาวเพื่อนตั๊กป่ะใช่ใช่ใช่ครับผม ก็น่าจะเป็นเอ่อน้องเขยเพื่อนตั๊กด้วยนะ เออไก่ขันแล้วนะ น้ำใสนะฮะ น้ำลำบาชีใสมากเลย แต่มือผมเนี่ยด้านมากเลย <laughs> ธรรมดาคนทำงาน <laughs> เออใส่หน้าน้ำ น้ำน่าเล่นมากนะต่อให้มันตื้นๆอย่างเงี้ยน่าเล่นน้ำเย็นนะฮะเล่นแล้วน้ำมันไม่ขุ่นนะเพราะน้ำมันไหลตลอด ก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้องข้าวโพด เออล้างถ้วยล้างชามเสร็จก่อนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเออกินส้มตำกันใช่ไหมน้องข้าวโพด สิบเมตรเลยนะ เออ เดี๋ยวผมพาไปดูกระต๊อบข้างห้วยนะ ดูดูเท่มากเลยฟ้านี่ก็คือไอ้เจ้าแจ้นะเจ้าแจ้ นี่มาตัวนี้นะ ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่อชื่ออะไรครับ เออ โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มาก นี่ก็น้องพัดใช่ไหมเนี่ยสวัสดีหน่อยครับสวัสดีหน่อยสวัสดีจ้ากันนี้น่าจะเป็นแม่น้องพัดเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ใช่
เรียกว่าเขานี่คืออะไรอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกันแล้วนะเพราะว่าน้องๆเนี่ยเริ่มหิวกันแล้ว
โอเค ผมก็ได้กินแล้วผมก็หิวนะอันนี้มะเดื่อนะ
มาเดือมาเดือ
มะเดื่อเอ่อ ไอ้ที่เรากินกันเนี่ยมันจะเอามาดองใช่ไหมดองก็กินอร่อยนะกินกับน้ำพริกอร่อยมากมะเดื่อ
ฝั่งนี้ลูกใหญ่สวยกว่า
อ๋อไปพาไปดูไปอันนี้มันยังเล็กๆอยู่ยังเด็กอยู่ พาดู โอ้
หน่อไม้
นี่ก็คือมะเดื่อน้ำนะ
คนมันไปแล้ว
ดูดิต้นใหญ่มากเลย เห็นนะนี่ลูกใหญ่ๆเลย
อันนี้ใส่เลย
อืม
เดี๋ยวจะใส่ใส่
ทีนี้มะเดื่อน้ำนะอร่อยนะเออเรามาดองกันแล้วก็กินกับน้ำพริกนะฮะ
มันคืออันเดียวกันนะ แต่มันไม่ใช่เลย
อืม สวยนะต้นนี้ต้นใหญ่สวยนะน่าทำห้างนะ ทำห้างยิงปลาน่าจะได้นะสวยนะเนี่ย รอยิงปลาเนี่ยปลาแบบเวลาขึ้นน้ำเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอเออรอเพื่อนจินดาเออ เออแกะส้มตำมันนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นเอ่อกระต๊อบนะฮะแต่ยังสร้างยังไม่เสร็จนะอันนี้ก็จะเป็น ฝ้าของเราจะทำมาจากไม้ไผ่นะ
หนึ่งสองสาม
นี่ อืมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเพิงหลังคานะแต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำหลังคานะแต่ว่าทำไว้เป็นโครงนะแต่ว่าเรา สามารถใช้ผ้าใบหรือว่าไฟชีตในกลางกลางเออไปก่อนได้นะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อใบจากนะนะ
ใบจากอ๋อใบไอเนี่ยนะ
ใช่
ใบหญ้าคาก็ได้ได้หมดแหละเพิงไง
โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอ่อกินข้าวนะเพราะว่าน้องน่าหิวนะ
โอเคนี่ก็ ก็นี่จะเป็นเอ่อทั้งหมดก็มีน้องมีน้องสาวตั๊กด้วยนะ
มาค่ะ ใช่
อ่า
นี่
<laughs>
ก็ ช่วยเราทุกอย่างนะช่วยใส่ถุงอะไรก็
อ่าเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะอืม
ใช่ น้องข้าวโพดสวัสดีกล้องยังครับ
เออเอาสวัสดีบ้างเนี่ย ครับผมน้องข้าวโพดนี่ก็น่ารักมากเลยนะ
มือ ครับสวัสดีจ้ะ ก็มือ
ก็นี่ก็เป็นอาหารของเรานะ
โดโด ครับผม
นี่ก็เป็นอาหารอันนี้เป็นตำป่า
ใช่โอเคเดี๋ยวเราจะกิน
ตำป่าแล้วก็ซุปหน่อไม้
กินกันแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้หิวกันมากๆเลยนะ
แล้วก็น้ำตก นี่แล้วก็ส้มตำแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็น้ำซุปหน่อไม้
ไปโอ๊ตที่นั่นลูกไปตั้งกล้อง
โอเค เดี๋ยวเราก็จะมากินกันนะ
ครับผม
โอเคครับผม หมูหยองมาแล้ว
อืม
ลืมบอกนะลืมบอกไปนะเราไม่ทำบัญชีเราเนี่ย
เอ้ย
มันติดกับเอ่อถนนด้วยนะเอ่อตรงสะพานพอดีเลยสะพานข้ามถนน
เอาเอาเนี่ย
กินเลยน้องพัด กินเยอะๆนะ
เมื่อได้แล้วค่ะ
หมูหยองก็ขึ้นมาไม่ได้นะขาสั้น
เดี๋ยวเราจะให้เขากินนะ เดี๋ยวต้องแยกไว้ให้เขากิน อืม อืม อืมเอา เสียงเสีย อะไรเดี๋ยวลูกเบื่อมาเลยเขาแล้วแต่จะมาเบื่อเลย อืม อืมแต่อุ้ยเยอะนะ อืม เอามือเอาเอา ให้เด็ก เบสถึงเปล่า ป่ะ
อร่อยมากกินกันแบบนี้
อืม เป็นยังไง
ได้ก็
ก็ตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยกิน อาหารกันเสร็จแล้วนะ
ครับ
ส่วน เด็กๆเนี่ยก็ไปเล่นน้ำนะน้องมอสกับเอ่อน้องพัดเนี่ยไปเล่นน้เล่นน้ำก็น้องข้าวโพดเนี่ย กำลังจะพักนะพักเสร็จเดี๋ยวก็จะ ลงไปแจมด้วยคนนะ
แจมใช่ไหม
ก็ป้าอ่าแม่น้องพัดเนี่ยก็กินเสร็จแล้วนะก็ดูนี่หน้าตาแบบโศกเศร้ามากไม่รู้ก็เจออะไรมาบ้างนะในชีวิตเนี่ย ก็ธรรมดานะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆเพื่อนไปดูเด็กๆเล่นน้ำดู
ยองไปเล่นน้ำไป
เพียงยองเออใกล้ที่
ขวดลีชูไอ้วุ้ยองการที่สี เนี่ย
ไอหมูหย่องตามมาจากข้างบนนู่นเลยนะ
เออ
จินดาบอกว่าจินดาจะตีลังกาโชว์สามตลบนะ
อืมไม่ไหวน้ำตื้อนะ
<laughs> ก็เด็กๆก็เล่นนู่นเลย ก็น้องมัด น้องมัดควายยงหน่อยดิควายยงหน่อย น้องมัด น้องมัด น้องมัด
ไม่ได้ยินเลย
ควายยงหน่อยควายยง
ไปยงนะ
พยายามจะว่าตีลังกานะทุกคน
ใช่
นี่มันก็ช่วยเอาที่ให้เล่นน้ำเลย
ไม่ใช่ละมั้งเนี่ย <laughs> แล้วมัน
ยูชิยูชิ
นี่มันดำน้ำชัด
ที่
ๆเนี่ยหมูหยองอาบน้ำล้างล้างล้างเห็บให้มันมั้งนะหมัดหมัด
หลังเอ่อคืออาบน้ำให้เจ้าหมูหยองที่บ้านทุกวันนะคะผม
เออ
ตอนเย็นมาเราก็ต้องอาบน้ำให้เจ้าหมูหยองนะ
อืม
อืออืออือร้องไห้ อือไปเล่นน้ำไป เล่นน้ำไม่ต้องร้องไห้เสร็จนะทุกคน
ดูบรรยากาศแบบร่มเย็นมากนะ ถามว่าทำไมผมไม่ไปเล่นด้วยเพราะผมเพิ่งอาบน้ำมาก่อนจะลงมาหาจินดานะ
แต่ผมก็อยากจะเล่นน้ำนะแต่ว่าก็ ไม่รู้ทำตัวที่อย่างนั้น
<laughs> ไม่มีชุดมาเปลี่ยนด้วยต่างหาก
นี่สนามดูเด็ก
อืม
ก็เสียดายมากเลยที่เอ่อ เอ่อปลาเค็มยังไม่ได้มาเลยนะ
อืม
เพราะว่าเอ่อร้อนนะเขาไม่ค่อยอยากจะออกไปข้างนอกเท่าไหร่ตอนนี้
อืม
ก็จากไร่นี่ไร่นี่ก็ เอ่อก็ไม่ไกลมากแต่ก็ประมาณสองสามกิโลนะทุกคน
จากไรนู่นมาไรเนี่ยสองสามกิโลเกินดิ
ใช่ไหมห้ากิโลได้ไหม
สิบ สิบสองสิบสิบเกือบสิบกิโลได้อะ
ใช่เหรอ
จาก นู่นบ้านมาเคมันเนี่ยนะ
สิบกิโลไม่น่าถึงมั้ง
เกือบเกือบมันไม่ถึงอะประมาณ
มันห้าหกโลน่าจะได้
เจ็ดเจ็ดกิโลได้ประมาณนั้น
หกกิโลได้นะ
ขนาดจากบ้านเราไปแก่งส้มแมวเกือบสิบสองกิโลอะ
เออนั่นมันไกลจริงอันนั้นน่ะไกล
ก็ตีไปก็บ้านเราไปสักสามรอบอ่ะนะถึงจะถึงแก่งส้มแมว
ใช่ใช่
ก็สำหรับเราไม่ได้ไกลนะเราไม่รู้ว่าชินแล้วไม่รู้ว่ายี่สิบกิโลยังเราก็ว่าไม่ได้ไกลมากนะ
ใช่ ใช่
เราชินแล้วอะ
นู่นเจ้าตัวเล็กลอยลอยคอนะชอบนะชอบ
ชอบ เอ้าดำน้ำหายไปแล้ว
เออ
มูยองหายไปไหนเอาอยู่นอนแอบอยู่นี่
ไอ้เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะ
เออ
หยอง หยอง โอเคเดี๋ยวให้เด็กๆเล่นน้ำมันก่อนนะทุกคน
ครับโอเค
อืม
อืมอืม นี่ก็ จะ ดำน้ำแข่งกันนะว่าใครอึดกว่านะ นี่นะ ก็ สุดยอดเลย เอาพ่อติงกาโชว์หน่อยเดี๋ยวน้องพ่อ ติงกาโชว์เนี่ย เนี่ยจากจากกิ่งเนี่ยตีลังกาโชว์หน่อยนี่กิ่งเนี่ย ตีลังกา ลงมานะ ไม่เอาหลังลงนะจุก อ๋อดำน้ำแข่งกันอ่ะมาเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเป็นกรรมการให้ พร้อมยัง สาม เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า ข้าวโพดดำน้ำได้นานมากนะ ของข้าวโพดดำไม่ได้ประมาณเอ่อเกือบสี่สิบวินะฮะผมนับอยู่ ประมาณครึ่งนาที อืม ก็ตอนนี้น้องมอสรู้สึกว่าจะหนาวอะเดี๋ยวซิกแพคเป็นแผ่นนะ ก็ผมนี่ก็เป็นวันแพ็คนะไม่ใช่ซิกแพค
ใช่ครับผม
นี่เป็นบรรยากาศในห้วยนะ น้องพับไปไหนแล้วน้องพับใส่เสื้อแล้วนะ
ครับหนาวเนาะ
นี่ก็เป็นเอ่อห้วยลำบาชีนะอย่างที่ผมบอก
ก็ เคเดี๋ยวผมเนี่ยก็อ่ะจะรอน้องๆเล่นน้ำกันก่อนนะถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผม
สวยนะ เดี๋ยวรอเอ่อ
ถ่ายรูปไปดูครับ
น้องข้าวโพดน้อง เอ่อ น้องมอสเนี่ย เอ่อ เล่นน้ำเสร็จก่อนนะ
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะอืม ทำอะไรนะจินดา ต่อไปเนี่ย
ต่อไปก็เราจะกลับบ้านกันแล้วนะ
โอเคก็กลับแล้วเราแค่แวะมาดูเฉยๆผมไม่เคยมานะ ไม่เคยมาสักครั้งในนี้ก็เป็นครั้งแรกก็เลยจะมาดูบรรยากาศแถวเนี้ยลำชีเพราะก็ไม่ได้ ไม่ได้เออมานานแล้วนะ
ครับผมครับ
ก็ แต่ปีนี้รู้สึกน้ำมันจะแรงนะน้ำมันแห้ง
ครับผม เริ่มหนาวนะ
ดูมันดูแบบดูบนฟ้า
เราดู ขึ้นมา
สวยไหมครับ
บอก ก่อนครับผม ใส่มาก
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ ก็
ดีมาก
ก็ไม่มีอะไรนะ คลิปนี้เราไม่ได้ไปไหนไกลนะ แค่มาเที่ยวหาแม่น้อง น้องพัดนะครับผม แล้วก็มาดูอ่าบรรยากาศในไร่ของเพื่อนจินดานะ โอเค ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะ ก็ เผื่อบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็ฝากเอ่อกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม
บ้านนี้ครับผม